สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้าสำหรับคลิปนี้หวีก็สิพาพี่น้องมาเก็บ Apple จ้าพี่น้องจ้าก่อนมันสิร่วงหมดเนาะจ้า ก็สิบ่ได้กิน พอดีอากาศดีมื้อนี้ ฝนยังบ่ทันได้ตกจ้าพี่น้อง <laughs> ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บ Apple มาไว้กินเนาะจ้า ร่วงใกล้สิหมดแล้วแต่ว่าก็ยังดกดกอยู่เดี๋ยวพี่น้องหวีสิพาพี่น้องเก็บก่อนจ้าเก็บเก็บ เก็บก็ลำบากจ้าเพราะว่า Apple ร่วง อยู่พื้นเต็มอยู่เหยียบ Apple <laughs> ก็บ่อยากเหยียบ ตกลงอยู่พื้นก็ย้านไปเหยียบลื่นล้มนำก็ต้องระวังมือหนึ่งก็จับ กล้องไว้เนาะจ้ามือหนึ่งก็เก็บ มื้อนี้เอาถุงมาตั้งใจมาเก็บเลยจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เพราะว่าตามที่บอกมื้อนั้นที่หวีพามาเบิ่งแล้วชิมเบิ่งแล้วมันแซ่บ มันกรอบแล้วก็หวานเปรี้ยวออกรสชาติแบบนี้ แล้วก็มีรสมันเข้ามาหวานเปรี้ยวมันกรอบ <laughs> มีทุกรส มัก Apple แบบนี้จ้าก็เลย มาเก็บ ก่อนสิร่วงถิ้มหมด เวลามันเร็วคือหยังแล้วอีกอย่างทุกมื้อก็แฮ่งนี่จ้าเบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่งดู ร่วงเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็แฮ่งลมแรงแล้วก็ฝนตก ก็สิร่วงถิ้มหมดแล้วจ้า บ่ได้ว่า เว้า ซื่อๆเดะจ้าถึงบ่มาเก็บมันก็ร่วงทิ้งมันบ่มีคนกินน่ะจ้า ส่วนตรงที่ร่วงกินอยู่นั่น ถ้าบ่เน่าทิ้งหมด ก็สิมี กวาง มีกระต่ายมีสัตว์อยู่นำป่าแถวนี้ล่ะจ้าเพิ่นสิออกมาหากิน เพราะว่าอยู่บ้านหวีนี่ก็มาเดะ ว่าเพิ่นจำได้เนาะจ้ามี Apple ป่าสวนหลังบ้านนั่นแหละ เพิ่นสิมากินทุกปีจ้า ได้เห็นกวาง ใหญ่ 3 4 5 โต มาทุกปี ปีนี้เห็นไปแล้วครั้งหนึ่งเห็นตัวเดียวแต่ว่าไปเร็วโพดหวีก็เลยถ่ายคลิปบ่ได้ ได้คลิปช็อตอยู่3วิ4วินี่มั้ง <laughs> เอาไปลง ก็ได้อยู่เด้อล่ะจ้า400วิว คลิปช็อตนี่ทำเงินได้อยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้าถ้าขยันลงหาคลิปที่ว่า คนอยากเบิ่งเนาะจ้า <laughs> 400 กว่าวิวนี่ก็ได้อยู่ 2 เซนจ้า <laughs> หม่น หม่น หม่นเข้าไป เอาหม่นเข้าไป เก็บยากลำบาก ถุงก็บ่อยากเอาเข้ามาวางนำ จักสิเอามือใดถือห้อย โอ้ย หวีก็ได้ หวีก็เลยวางไว้ข้างนอก ก็มาเก็บได้แล้วก็เอาไปวางใส่ถุง แล้วก็เข้ามาเก็บใหม่ <laughs> เดี๋ยวหวีสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ก่อนเนาะจ้า ว่าแอปเปิลยังเหลือหลาย ยังดก ยังให้ได้เก็บกินอยู่ หวีก็สิเอาเก็บมาไว้กิน มื้อละสองสามลูก มาใส่ตู้เย็นไว้กิน คือสิบ่ได้กินหนาวดอกติปีนี้ ย้านมันเน่าหมดอยู่ ถ้าเอาต้นป่าหลังบ้านเอาไว้กินหนาว อันนี้เอามากินตอนนี้แหละ เพราะว่ามันสิเก็บบ่ได้โดนหรอก แอปเปิลรุ่นเนี่ย ที่แมงๆ อันทางในบ่แมงเด้อจ้า ปอกเปลือกมันออกแล้วก็กินได้ ทางในบ่เสีย แค่ว่าเขาเป็นจั่งซี้ซื่อๆ บ่มีคนกิน บ่มีคนเก็บ แล้วก็บ่มีคนดูแล ก็ผิวพรรณก็สิบ่ค่อยดีเนาะจ้า ก็สิคือคนเฮานี่ล่ะจ้า ถ้าบ่ดูแลเจ้าของก็สิเหี่ยวไวเนาะจ้า <laughs> แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติ เป็นไปตามธรรมชาติ คือถ้าจะเปรียบคือแอปเปิลนี่ ถึงผิวพรรณสิบ่สวย แต่ว่าก็แซ่บ เป็นธรรมชาติ คือจั่งคนเฮาถึงบ่สวย ถ้ามีความดีก็สิสวยในความดีเนาะจ้า เก็บอยู่เก็บกินประหยัดได้หลายจ้าพี่น้องจ้า กิโลหนึ่งกะจักบาท กิโลหนึ่งก็เป็น 100 บาทอยู่เด้อจ้า ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้า เต็มเลย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่มารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย